ด้านกรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะครับก็ได้ให้ความรู้กับทหารนะครับรวมไปถึงภาครัฐและก็เอกชน ความรู้ด้านการทหารดังกล่าวมีความจำเป็นเป็นอย่างมากนะครับเป็นหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารของกองทัพเรือ เพื่อสร้างเครือข่ายสนับสนุนภารกิจรักษาผลประโยชน์ของชาติ และร่วมกันปกป้องดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลไปติดตามจากรายงานครับ
การสาธิตวิธีช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ เป็นหนึ่งในกิจกรรมการเรียนของนักศึกษา หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือรุ่นที่ 13 ที่เน้นการลงพื้นที่เพื่อดูการปฏิบัติภารกิจของฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดทัพเรือภาคที่ 1 โดยนั่งเรือหลวงตากใบ เรือตรวจการปืนที่ใช้ป้องกันการแทรกซึมละเมิดอธิปไตยทางทะเล รวมทั้งคุ้มครองเรือประมง เดินทางมุ่งหน้าไปทัศนศึกษาที่เกาะกูดจังหวัดตราด หลักสูตรนี้ผู้เข้าอบรมจะได้เพิ่มพูนความรู้ด้านการทหารและการสร้างเครือข่ายในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ รวมทั้งช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเล ขณะที่ผู้เข้าอบรมเชื่อว่าหลักสูตรนี้จะช่วยสร้างสายสัมพันธ์อันดี ระหว่างทหารกับภาครัฐภาคเอกชน ได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในอาชีพของตัวเอง
พอมาเรียนแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบมีเพื่อนทั้งรัฐวิสาหกิจข้าราชการ นักธุรกิจ รวมทั้งทหารเรือ พวกเราเนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็ความรู้ จนสร้าง network ให้เหนียวแน่น เพื่อจะเป็นทำประโยชน์ให้ประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ
ได้เห็นภาคเอกชนได้เข้ามาเขาเรียกอะไร เข้ามาให้ความร่วมมือให้ ได้เห็นศักยภาพของภาคเอกชน ว่าเขาสามารถทำอะไรให้กับกองทัพได้บ้าง นะอย่างน้อยๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาตอนนี้เขาก็ได้ใจเข้ามาละได้ใจเขาเข้ามาที่จะร่วมมือกับกองทัพครับผม
สำหรับหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือ เป็นหลักสูตรที่เน้นการระดมความคิดเห็น การฝึกภาคปฏิบัติ โดยให้ความสำคัญกับการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และการดำเนินงานด้านกิจการพลเรือน ใช้ระยะเวลาอบรมทั้งสิ้น 297 ชั่วโมง โดยผู้เข้าอบรมจะต้องเป็นทหาร ตำรวจที่มียศตั้งแต่นาวาเอก พันตำรวจเอกขึ้นไป ข้าราชการระดับ 8 และนักธุรกิจระดับผู้บริหารเพื่อให้การสร้างสายสัมพันธ์ในระดับนักบริหารเป็นไปด้วยความแนบแน่น